สวัสดีค่ะ พบกับ SonyaVariety นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันเรื่องของโครงการเราชนะม สามสิบสามเรารักกันนะคะ แล้วก็เรื่องของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับผู้ที่รอคอยเงินโอนนะคะกำหนดวันโอนเงินมาแล้วนะคะหนึ่งโครงการเราชนะนะคะสำหรับโครงการเราชนะโอนเงินสองครั้งครั้งละ หนึ่งพัน บาท แบ่งเป็นกลุ่มความช่วยเหลือพิเศษนะคะ ก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ จะได้รับวงเงินในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็กลุ่มที่มีข้อมูลในระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังจะได้รับวงเงินในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ งวดละ หนึ่งพัน บาทก็รวมเป็น สองพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูโครงการม สามสิบสาม เรารักกันค่ะสำหรับโครงการม สามสิบสาม เรารักกันนะคะโอนเงินสองครั้งครั้งละ หนึ่งพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบสี่ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะสำหรับทั้งสองโครงการนี้นะคะ สามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะคะ SonyaVariety ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ SonyaVariety และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยค่ะ ขอทุกท่านปลอดภัยและโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ